อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจจริงๆนะครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสาวน้อยที่ชื่อว่าน้องหลิวนะฮะถูกฆ่ามาถึงแปดปีแล้วซึ่งก็เล็งนะฮะหนุ่มใหญ่ อดีต ต่างวัยนะฮะสนิทกันแล้วก็เจอกันเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะฮะซึ่งพ่อแม่ของน้องหลิวเนี่ย ร่ำไห้เลยนะฮะบอกว่าได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านหลังจากที่ตนมาตามหานานกว่าแปดปีนะครับประสานมูลนิธิกระจกเงาให้ช่วยเหลือพร้อมตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับน้องหลิวเทียบกับศพนิรนามซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการพบศพนิรนามในไร่อ้อยอยู่สามศพด้วยกันนะครับแต่สุดท้ายหนึ่งศพเนี่ย ดี เอ็น เอ ตรงกับคุณแม่ของน้องหลิวก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นศพของน้องหลิวนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับขณะที่ฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่หนุ่มใหญ่ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนนะครับเห็นได้ข่าวว่าเป็นระดับผอ.เลยนะฮะที่จังหวัดสระแก้วเคยคบหากับผู้ตายนะครับหรือว่าน้องหลิวเนี่ยแล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันมีการทำร้ายร่างกายกันอยู่เป็นประจำด้วยนะครับ เขาบอกว่าจากการหายตัวไปอย่างลึกลับของนางสาวมยุรีหรือว่าน้องหลิวยอดพเนาอายุสิบเก้าปีเท่านั้นนะครับที่บริเวณห้างเทสโก้โลตัสสาขาคลองรังนะครับตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยน้องหลิวได้ขี่จักรยานยนต์นะครับไปทิ้งไว้ที่ห้างแล้วก็ขาดการติดต่อไปเลยนะครับมีการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังน้องหลิวนะครับบอกว่าเดินทางไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับเพียงหนึ่งเดือนครอบครัวนี้ก็เดินทางไปเก็บข้าวของ เครื่องใช้ของน้องหลิวภายในหอพักนะครับใกล้กับนิคม เพื่อนบอกว่าน้องหลิวน่าจะไปทำงานต่างประเทศ ต่อมาอีกนะฮะจนกระทั่งถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองในครอบครัวเห็นว่าเอ๊ะน้องหลิวเนี่ยขาดการติดต่อไปนานจริงๆจึงได้ไปขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงานะครับบอกให้ช่วยติดตามทีลูกสาวหายไปนานเหลือเกินไม่ติดต่อมาเลยนะครับตรวจสอบข้อมูล ก็ไม่พบว่าการเดินทางไปต่างประเทศมีการเคลื่อนไหวอะไรนะครับทีมงานของมูลนิธิกระจกเงาก็ลงพื้นที่ประสานกับทางโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทราปราจีนบุรีและก็สระแก้วด้วย ก็พบข้อมูลของศพนิรนามเพศหญิงต้องสงสัยอยู่สามศพนะครับทั้งหมดเนี่ยถูกฆาตกรรมเสียชีวิตแล้วก็นำศพไปทิ้งอำพรางต่อมาเจ้าหน้าที่ได้เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ นะครับจากนางสุรีวรรณยอดพเนานะครับซึ่งเป็นแม่ของน้องหลิวเนี่ยไปตรวจเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของศพนิรนามทั้งสามศพ ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็เก็บตัวอย่างกระดูกนะครับเอาไว้ แล้วก็เมื่อนำมาเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ แล้วพบว่าศพนิรนามหนึ่งศพนะฮะที่พบเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ไร่อ้อยของจังหวัดสระแก้วเนี่ยตามหลักฐานแล้วเนี่ยนะครับแม้ว่าศพจะค่อนข้างที่จะเน่านะครับแล้วก็ใบหน้าเปลี่ยนรูปไปไม่มีเอกสารติดตัวแต่ว่าที่น่าสนใจตรงนี้ฮะมีหลายจุดที่โดนยิงนะครับซึ่งตรงกับ ดี เอ็น เอ ของคุณแม่น้องหลิวภายในศพภายหลังขออภัยครับภายหลังนั้นได้ถูกนำศพไปที่สุสานแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ เอาไปฝังไว้ที่นั่นเนี่ยนานถึงแปดปีทีเดียวนะครับ มาดูความคืบหน้านิดนึงนะครับเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของเมื่อวานนี้นะฮะซึ่งท่านพันตำรวจโทพงศักดิ์เกิดผลเนี่ยท่านเป็นสวปสภ.วัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับรวมทั้ง ได้พานายสมศักดิ์ยอดพเนาอายุหกสิบปีแล้วก็นางสุรีวรรณยอดพเนาอายุห้าสิบห้าปีพ่อและแม่น้องหลิวเนี่ย พร้อมด้วยญาติเดินทางไปที่ไร่อ้อยครับ ที่หมู่บ้านสี่แยกของหมู่สิบสามนะครับตำบลท่าเกวียนอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นสถานที่ที่พบศพน้องหลิว จากนั้นพ่อแม่น้องหลิวก็นำธูปนำรูปนะครับมาจุดเรียกวิญญาณให้น้องกลับบ้านไปนะครับบอกว่าโอ้โห ไม่เจอกันแปดปีไม่นึกว่าจะมาเจอกันในสภาพอย่างนี้นะฮะซึ่งไปเจอที่สุสานที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ทางด้านของนายเอกลักษณ์หล่มชุมแขนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการศูนย์ข้อมูลคนหายเพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับของมูลนิธิกระจกเงาก็เปิดเผยบอกว่าวันนี้เนี่ยพ่อแม่น้องหลิวนะครับมาดูสถานที่พบศพในไร่อ้อย ส่วนการติดต่อนำกระดูกของน้องหลิวมาบำเพ็ญกุศลนั้นก็เนื่องจากผ่านไปแปดปีแล้วมีการล้างป่าช้าไปแล้วก็อยู่ระหว่างประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสุสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของคดีเนี่ยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งสอบสวนหาคนผิดมาลงโทษ ส่วนแนวทางสืบสวนตำรวจชุดสืบสวนของ จังหวัดสระแก้วนะครับก็ติดตามความคืบหน้าคดีของน้องหลิวนะครับบอกว่าในช่วงที่น้องหลิวอยู่ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนั้นได้คบหากับหนุ่มใหญ่ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระแก้วนะครับต่อมาเนี่ยทั้งคู่เริ่มมีปัญหาทะเลาะกันน้องหลิวก็ได้ย้ายไปทำงานที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีจนกระทั่งถูกฆ่านะครับหมกไร่อ้อยในพื้นที่อำเภอวัฒนานครผลการชันสูตรศพก็ถูกยิงด้วยปืนเก้ามิลลิเมตรนะครับเข้าที่ศีรษะขณะเดียวกันผู้บริหารคนดังกล่าวนะครับก็เคยแจ้งความ ที่ตำรวจ ชุดสืบสวนนะครับก็อยู่ในระหว่างการที่จะคลี่คลายคดีผมเชื่อว่าคดีนี้นะครับเป็นคดีที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญทีเดียวนะครับแล้วก็ หลายคนเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คงจะไม่ได้จบลงด้วยการเสียชีวิตของน้องหลิวโดยที่ไม่สามารถที่จะหาคนร้ายได้นะครับเพราะว่า เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังนะครับแล้วก็มี เอส เอ็ม เอส หลังจากที่น้องหลิวหายไปได้ประมาณสักสิบกว่าวันมี เอส เอ็ม เอส ของเบอร์แปลกๆมาที่เบอร์โทรศัพท์ของน้องหลิวนะครับมาที่ข้อความบอกว่าน้องหลิวไปทำงานต่างประเทศแล้วไม่ต้องห่วงนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับผมเชื่อแน่ว่าภายในไม่กี่สัปดาห์นี้นะครับเราคงจะได้ความคืบหน้าในเรื่องนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ